พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2565 เฮามาเช็คสภาพอากาศกันเลยจ้าสำหรับมื้อนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วส่งผลเฮ็ดให้ภาคอีสานของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 6-8 องศาเซลเซียสจ้า ตอนเช้าสิมีอากาศหนาวและโดยรวมทั้งภาคสิมีลมแห้งแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25-28 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกะให้พี่ๆน้องๆทุกท่านรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดได้แก่จังหวัดนครพนมค่ะอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสเพื่อผู้ใดสิไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย